มีคุณแม่ท่านนี้นะคะ ถามครูก้อยว่า การย้ายตัวอ่อนแบบรอบธรรมชาตินะคะ กับการย้ายตัวอ่อนแบบใช้ยาคุม มีผลแตกต่างกันหรือไม่ เพราะว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยไข่ตกแบบไม่ตรงเวียงไปเวียงมาค่ะ ตอนนี้คุณแม่บำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยมา 4 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็รอบที่แล้วเนี่ยไปใส่ตัวอ่อนนะคะ เป็นรอบที่ใช้ยาคุมกำหนดรอบเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ติดนะคะ รอบนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ลองใช้แบบรอบธรรมชาติดูนะคะ แม่ก็เลยอยากจะรู้ว่ารอบธรรมชาติกับรอบที่ใช้ยาคุมเนี่ยมันมีผลต่อความสำเร็จไหมนะคะ หรือว่ามันจะมีโอกาสติดแบบไหนมีโอกาสติดมากกว่ากันโอเค มาทำความเข้าใจ เนื่องจากข้อมูลของคุณแม่เนี่ยนะคะ ไม่ได้ให้ข้อมูลที่เพิ่มเติมมาว่าคุณแม่อายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ 2 ตัวอ่อนที่แม่ใส่มันคัดโครโมโซมหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่ครูก็จะตอบคำถามนี้นะคะ ว่ารอบธรรมชาติกับรอบที่ใช้ยาคุมเนี่ยอันไหนมีโอกาสติดกว่ากันเนี่ยนะคะครูก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นรอบธรรมชาติหรือรอบยาคุมมันไม่ได้ส่งผลนะคะ ต่อการติดหรือไม่ติด แต่การใช้ยาคุมความหมายคือเป็นการ control cycle ในกรณีของคนที่ไข่ตกไม่ปกติ ประจำเดือนไม่ปกติ ถ้าประจำเดือนเราไม่ปกติ หรือคนที่มีภาวะ PCOS พวกนี้ค่ะ มันก็ไม่รู้ว่าเมนจะมาเมื่อไหร่ หมอจึงให้เรากินยาคุมเอาไว้ก่อนช่วงที่เราจะไปใส่ตัวอ่อนให้กินยาคุมในช่วงเตรียมผนังสักประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือน เพื่อ control cycle หรือ control ให้รอบเดือนมันมาปกติตรงเหมือนชาวบ้าน เวลาเรากินยาคุมคือ 1 แผงมัน 28 เม็ด เรากิน 28 วัน พอเราหยุดกินยาคุมสักประมาณ 3-5 วันเมนแล้วก็จะมา ก็เท่ากับว่าเมนมันจะมาตรงรอบ พอเมนมันมาตรงรอบ หมอจึงสามารถที่จะใส่ตัวอ่อนให้เราเนี่ยได้เหมือนกับผู้หญิงปกติ เพราะโดยปกติการใส่ตัวอ่อนนะคะ หมอเขาจะใส่เลียนแบบวงจรการตกไข่หรือวงจรการมีประจำเดือนนะคะ เราจะตกไข่ใน Day 14 ของรอบเดือนกรณีของผู้หญิงที่มีเมน 28 วัน ไข่มันจะตกในช่วง Day 14 หรือช่วงกลางเดือน แต่ถ้าผู้หญิงที่เมนไม่ได้มา 28 วัน เช่นมา 40 วัน 35 วัน ไข่มันก็จะไม่ได้ตก Day 14 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไข่ตก Day 14 ความหมายคืออะไร ความหมายคือเราเก็บไข่อะค่ะใน Day 14 แล้วเราปฏิสนธินะคะภายนอกโดยการทำ ICSI แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนไปเป็นถึงระยะ blastocyst 5 วัน แสดงว่ามันจะไปฝังประมาณ Day 19 อันนี้คือตามทฤษฎีของผู้หญิงที่เมนมา 28 วัน หมอก็จะฝังประมาณ Day 19 Day 20 ตามทฤษฎี แต่ถ้าคุณแม่ไข่ไม่ได้ตก Day 14 เมนไม่ได้ 28 วัน ดังนั้นเขาก็จะไปฝัง Day 19 ไม่ได้ ก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่เมนคุณจะมา หมอจึงใช้ยาคุมเพื่อ control ให้รอบประจำเดือนมันมา 28 วันเหมือนชาวบ้าน พูดง่ายๆว่าการใช้ยาคุมเป็นการ control รอบประจำเดือนให้มันปกติเหมือนชาวบ้าน เพื่อที่จะคำนวณเวลาในการใส่ตัวอ่อนให้ได้ แค่นั้นเอง แต่การติดหรือไม่ติดเนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือคุณภาพตัวอ่อน เกรดของตัวอ่อนดีไหม เกรด A เกรด B หรือเกรด C นะคะเกรด A ก็มีโอกาสติดมากมากกว่าเกรด B เกรด C อยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับคุณภาพและความแข็งแรงของตัวอ่อน 2 ก็คือขึ้นอยู่กับความปกติของโครโมโซมในตัวอ่อน ตัวอ่อนของเราโครโมโซมปกติหรือไม่ หากเราไม่ได้คัดโครโมโซมเราไม่สามารถคาดหวังผลได้ เพราะเราไม่ทราบว่าตัวอ่อนที่เราใส่นั้นเขาปกติทางโครโมโซมหรือไม่ ถ้าโครโมโซมผิดปกติ ต่อให้ผนังมดลูกสวยนะคะ หรือต่อให้เราดูแลตัวเองหลังใส่ตัวอ่อนดี มันก็ไม่ติดค่ะ มันเป็น natural selection ต่อให้ติดก็จะเกิดการแท้ง ข้อที่ 3 ก็คือความสมบูรณ์พร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ซึ่งเราต้องมีการบำรุงผนังมดลูกมาก่อนนะคะ ให้เห็นเป็น triple line เรียง 3 ชั้น ใสเป็นวุ้นหนา 8-10 มิล นั่นคือโอกาสนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยฝังตัวอ่อนติดนะคะ แถมให้อีกข้อข้อที่ 4 ก็คือต้องไม่มีค่าแทรกซ้อน เช่น ค่าแทรกซ้อนในเรื่องของค่าการอักเสบ ค่าแทรกซ้อนในเรื่องของภูมิไทรอยด์ค่าแทรกซ้อนในเรื่องของ ANA การต้านตัวอ่อน ค่าแทรกซ้อนในเรื่องของเลือดที่ไหลเวียนไม่ดี หรือมีภาวะ antiphospholipid หรือ blood ไม่ flow หรือค่าแทรกซ้อนนั้นเนื่องมาจากความเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มากเนี่ยแหละ4ข้อจะต้องไม่มี นั่นคือเป็นตัวบอกว่าเราจะติดหรือไม่ติด ดังนั้นตอบคำถามของคุณแม่ท่านนี้ค่ะ การใส่ตัวอ่อนในรอบธรรมชาติคือรอบที่ไม่ได้ใช้ยาคุมมา control cycle กับรอบที่ใช้ยาคุมมา control cycle ไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราติดหรือไม่ติด ปัจจัยที่จะทำให้เราติดหรือไม่ติดคือ 1. คุณภาพตัวอ่อน 2 โครโมโซมที่ปกติ 3 ผนังมดลูกที่พร้อม และ 4 ไม่มีค่าแทรกซ้อนใด ๆ ค่ะ